บนถนนสู่ความสำเร็จอาจมีหลายเส้นทางที่ทอดยาวไปถึง แต่ละเส้นต่างมุ่งสู่เป้าหมายคือชัยชนะทั้งสิ้น ท่ามกลางกระแสการแข่งขันที่รุนแรง ยังมีถนนสายหลักเส้นหนึ่ง ซึ่งพร้อมจะพาทุกคนมุ่งสู่เป้าหมายปลายทาง ถนนเส้นนั้นเรียกว่า ถนนแห่งการเพิ่มผลผลิต และนี่คือหนทางที่เราเชื่อมั่นและใช้เดินทางมายาวนานกว่าทศวรรษ
ในฐานะอย่างของตัวสถาบันเองเนี่ยนะครับเราบอกว่า productivity คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าไอ้สิ่งที่หายไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สมมุติเราผลิตเพิ่มได้100หน่วยแต่เราต้องใส่ทรัพยากรเข้าไปสัก10หน่วยถ้าเราใส่ทรัพยากรเพิ่มเป็น20หน่วยเราจะไม่ได้ผลิตได้200หน่วยนะมันจะไม่เป็นเส้นตรงอย่างนี้แต่ว่า เราจะผลิตได้ ในอัตราการเจริญเติบโตที่เล็กลงเรื่อยๆถามว่าไอ้สิ่งที่เล็กลงเนี่ยฮะก็คือคำตอบก็คือตัว productivity นั่นเอง
สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติมีภารกิจหลักในการผลักดันให้เกิดขบวนการเพิ่มผลผลิต โดยเริ่มต้นที่ระดับบุคคล ระดับองค์กร อันจะนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันระดับประเทศ ทุกการเดินทางเริ่มต้นที่ก้าวแรก จากวิสัยทัศน์สู่พันธกิจสำคัญ โดยเริ่มต้นที่ระดับประชาชน อันเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศ ผ่านการรณรงค์ส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน สร้างจิตสำนึกให้คนไทยรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีทัศนคติต่อการเพิ่มผลผลิตที่ถูกต้อง มีความตั้งใจและสามารถพัฒนาตนเองรวมทั้งสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อความรู้และกิจกรรมต่างๆ อาทิ หนังสือ วีดิทัศน์ เว็บไซต์ นิทรรศการ กิจกรรมเยาวชน พร้อมกันนี้ สถาบันยังได้จัดเตรียม ศูนย์ความรู้ด้านการเพิ่มผลผลิตที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย เพื่อรองรับความต้องการของนักเรียน นักศึกษา ประชาชน ด้วยพลังขับเคลื่อนของภาคประชาชนที่เข้มแข็ง และการกำหนดทิศทางที่แม่นยำของสถาบัน ปูทางให้ความสำเร็จของภาคองค์กรอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ผ่าน 3 เครื่องมือสำคัญอันได้แก่ Self Assessment ช่วยให้ทราบถึงสถานภาพขององค์กร Benchmarking ประเมินเปรียบเทียบกับองค์กรอื่น และ KPI การหาดัชนีชี้วัดด้านการเพิ่มผลผลิต แล้วนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดศักยภาพองค์กร ควบคู่กับบริการปรึกษาแนะนำและฝึกอบรมโดยวิทยากรที่ปรึกษาที่ได้รับการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศอย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นการปฏิบัติงานจริงร่วมกับบุคลากรของบริษัท โดยมีบริการครอบคลุมด้านต่างๆดังต่อไปนี้ ด้านบริหารการผลิต ระบบบริหารคุณภาพ การบริหารทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการ การจัดการสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย ด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า ข้อมูลความรู้ด้านการเพิ่มผลผลิต คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะยกระดับความเข้าใจของการเพิ่มผลผลิตและพัฒนาประเทศ จากศรัทธาสู่ความทุ่มเท สู่โครงการสำคัญ ซึ่งยืนยันถึงศักยภาพและความตั้งใจจริง ในปี 2547 สถาบันร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จัดทำโครงการสำรวจระดับการเพิ่มผลผลิตและบรรยากาศการลงทุนในระดับประเทศ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการอย่างกว้างขวาง สร้างกระแสการเปลี่ยนแปลงให้ผู้ประกอบการสามารถพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพ เพื่อสานต่อเจตนารมณ์รัฐบาล สถาบันได้รับมอบหมายให้ดำเนินการโครงการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ หรือ Thailand Quality Award ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ด้านการบริหารจัดการระดับมาตรฐานโลก ที่มีเกณฑ์การพิจารณามาตรฐานเดียวกับรางวัลคุณภาพแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อยกระดับองค์กรไทยให้สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก จากระดับประเทศสู่ความร่วมมือระหว่างประเทศ เรายังได้ร่วมมือกับองค์การเพิ่มผลผลิตแห่งเอเชีย ในการส่งเสริมพัฒนาการเพิ่มผลผลิตในกลุ่มประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยแลกเปลี่ยนความรู้ ข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงให้ทุนสนับสนุนบุคลากรในการศึกษาดูงานต่างประเทศ จึงมั่นใจได้ว่า ข้อมูลความรู้ของสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินั้น ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ถึงวันนี้ บนถนนสายการเพิ่มผลผลิตที่ยาวไกล ได้นำส่งผู้โดยสารมากมาย สู่ความสำเร็จ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงภารกิจเราจะสิ้นสุดลง เพราะการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของเรา สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ คือการนำส่งผู้โดยสาร อันได้แก่คนไทยทุกคน ไปยังปลายทางแห่งความเข้าใจ และมีจิตสำนึกถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตอย่างต่อเนื่อง อันจะทำให้ประเทศไทย มีความเข้มแข็ง อย่างยั่งยืน ตลอดไป